เฮ้ย อะไรวะนั่น เด็กนี่หว่า
ช่วยแล้วครับช่วยแล้วครับ
นี่มาน้อง นี่น้อง น้องมาอยู่หลังรถพี่ทำไมอ่ะ ถ้าพี่ถอยรถไปชนเนี่ย มันอันตรายนะรู้ไหม นี่ยังดีนะ พี่ดูกล้องหลังก่อน
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
นี่ น้องกำลังหนีใครมาเหรอ
มีคนไม่ดีกำลังจะมาจับผมครับ อุ๊ย
เฮ้ย น้อง น้อง
เดี๋ยวคุณ เห็นเด็กผู้ชายวิ่งมาแถวนี้ไหม
เออ ไม่เห็นนะครับ คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าไม่มีอะไร ผมขอตัวนะ
ครับ
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่ช่วยผมไว้
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพี่เนี่ย พาหนูไปส่งที่บ้านนะ
ครับ
ขึ้นรถ นี่ยังดีนะ ที่มีคนหล่อช่วยไว้ สมัยนี้มันน่ากลัวจริงเลย
ไทเกอร์ ไทเกอร์ ไทเกอร์เป็นยังไงบ้างอะ พี่คิดว่าจะไม่ได้เจอไทเกอร์ซะแล้วอะ
พี่คนนี้เป็นคนช่วยผมไว้ครับ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยน้องฉันไว้
ครับ คุณเป็นผู้ปกครองของเด็กคนนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นพี่สาวของไทเกอร์ ไทเกอร์เป็นน้องชายของฉันเองค่ะ คือน้องชายของฉันโดนลักพาตัวไป แล้วฉันก็ออกตามหาน้องยังไงก็หาไม่เจอเลยค่ะ นี่โชคดีมากเลยนะคะที่ได้คนดีๆแบบคุณช่วยไว้
ไม่เป็นไรครับ ยินดีครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
อยู่นี่นี่เอง เจอดีแน่
เจ้าหนี้นอกระบบโหด บุกทวงหนี้ถึงบ้าน จัดการยกครัว
โห ทำไมคนสมัยนี้น่ากลัวจังวะ หรือว่าผู้ชายหน้าโหดคนนั้น จะเป็นเจ้าหนี้ของสองพี่น้องนั่น ไม่ได้ละ ต้องรีบไปช่วย
มานี่เลยไอ้แซม มานี่
ปล่อยน้องฉันเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยสิปล่อย
มานี่
ให้คุณ ปล่อยเด็กเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นผมโทรแจ้งตำรวจแน่
อ๋อ นี่น้องคนละวานเนี่ย แล้วมายุ่งอะไรด้วยไม่ใช่เรื่องของเอง ดูว่าเองรวมหัวทำชั่วกับไอ้พวกนี้
ทำชั่ว ทำชั่วอะไรกันพี่คนทำชั่วเนี่ย ก็มีแต่พี่คนเดียวนี่แหละ
พูดเรื่องอะไรวะ
ถ้ามันจำไม่ได้ ดี ผมจะได้โทรแจ้งตำรวจ
รีบโทรเลย จะได้มาจับไอ้โจรสองคนนี้สักที
โจร
ก็ใช่ไง ก็ไอ้สองพี่น้องเนี่ยมันเป็นโจร มันมาหลอกเงินเอาของพี่ไปเนี่ย น้องเป็นอะไร ทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้
ผมหาทางกลับบ้านไม่เจอครับ แล้วเมื่อกี้ผมล้มเจ็บขาด้วย
เดี๋ยวพี่ช่วยนะ
ครับ
ไหนดูสิ เจ็บตรงไหนครับ
เจ็บตรงนี้ครับ
ตรงนี้เหรอ
ครับ
ลุกไหวไหมครับ
ไหวครับ
ไทเกอร์ไทเกอร์อยู่ที่นี่เองอะไทเกอร์รู้ไหมว่าพี่ตามหาแทบแย่เลยอะ
คุณเป็นพี่สาวของเด็กคนนี้เหรอครับ
อ๋อใช่ค่ะใช่ฉันเป็นพี่สาวของเด็กคนนี้ค่ะคือน้องของฉันขอออกมาเล่นนอกบ้านอะแล้วอยู่ๆก็หายตัวไปเลยค่ะฉันตามหาแทบแย่อะก็ไม่เจอ ดีนะคะที่คุณช่วยไว้อะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ แต่น้องคุณเขาเจ็บขาด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งนะ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องไม่เป็นไรค่ะคือฉันกับน้องบ้านอยู่ใกล้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวฉันพาน้องกลับเองได้ ไทเกอร์ขอบคุณพี่เขาเร็ว
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ค่อยๆนะ
เอา กุญแจรถหายไปไหนวะ เฮ้ย กระเป๋าตังค์ก็หาย
ไทเกอร์วิ่ง
เอาหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย
ไทเกอร์ ไทเกอร์ครับ ไทเกอร์เอากระดาษนี้ไว้ แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะ ให้เขาพาไทเกอร์ไปส่งที่บ้านโอเคไหม ส่วนพี่อ่ะจะไปรอไทเกอร์ที่บ้านโอเคไหม
ครับ
ไอ้โง่เอ้ย
ไม่จริงอ่ะ ทำไมผมต้องเชื่อพี่ด้วย เด็กกับผู้หญิงเนี่ย จะทำเรื่องเหมือนมันได้ไง
นี่ไง กุญแจรถกับกระเป๋าตังค์อ่ะ
ทำไมผมต้องเชื่อพี่ด้วย ก็กุญแจรถเนี่ย มันเป็นของพี่ มันก็ต้องอยู่ติดตัวพี่อยู่แล้วปะ
เนี่ยของใคร
เฮ้ย นี่มันกระเป๋าตังค์ของผมนี่ ไปอยู่กับพี่ได้ไงอ่ะ
ก็เพิ่งค้นเจอจากไอเด็กคนนี้เนี่ย
น้องกำลังหนีใครมาเหรอ
มีคนไม่ดีกำลังจะมาจับผมครับ อุ๊ย
เฮ้ย น้อง น้อง
นี่น้อง น้องกำลังช่วยโจรอยู่นะ
สรุปแล้ว พวกเธอสองคนเป็นโจร ส่วนพี่ก็ไม่ใช่เจ้าหนี้
ก็ใช่ดิ
ก็คุณมาบุกรุกบ้านฉันอะฉันทำแบบนี้ก็ต้องป้องกันตัวสิ
ใช่เพราะพี่กำลังทำร้ายผม
พอเลย ยังไม่สำนึกอีก นี่ คุณเป็นผู้ใหญ่ยังไงเนี่ย ทำไมไปสอนเด็กเขาแบบนี้
ก็ที่ฉันทำแบบนั้นก็เพราะว่าพวกเรามันจนไงคะ แล้วอีกอย่างวิธีการหาเงินแบบนั้นมันก็หาเงินง่ายที่สุดด้วยอะ แล้วฉันก็ไม่ได้เอาไปเยอะซะหน่อย
โอ้โห ตัง3,000กับมอไซค์คันนึงเนี่ยนะบอกว่าไม่เยอะ แล้วก็ยังมีของน้องคนนี้ด้วยอ่ะ
จะเยอะไม่เยอะเนี่ย มันไม่สำคัญหรอกนะครับ แต่สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย เขาเรียกว่ามีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น คุณเป็นถึงผู้ใหญ่เนี่ย คุณก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีกับน้องเขา ไม่ใช่มาสอนเขาแบบนี้ เพราะว่าเด็กในวันนี้ ก็จะโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเหมือนกัน
จริงๆผมก็รู้นะครับว่ามันผิด แต่ที่ผมทำไปอ่ะเพราะผมรักพี่ อีกอย่างเรามีกันแค่สองคน
แล้วก็ คือฉันขอโทษจริงๆนะคะ ตอนนี้ฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆค่ะให้โอกาสพวกเราสองคนพี่น้องเถอะนะคะ
โอกาสอะผมให้ได้อยู่แล้ว แต่พวกคุณทำผิดอะมันก็ต้องว่าไปตามผิดสิครับ ไปหาตำรวจ
คุณคะ คุณอย่าพาพวกเราไปหาตำรวจเลยนะคะถ้าเกิดว่าไปแล้วฉันถูกจับขึ้นมา แล้วใครจะดูน้องชายฉันนะคะ คือฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆค่ะฉันขอโทษจริงๆนะคะนะคะคุณนะคะ
มันก็จริงอย่างที่เขาพูดนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาติดคุกเนี่ย ใครจะเป็นคนดูแลน้องชายของเขา
ก็ได้ ถือว่าครั้งนี้ผมยกโทษให้คุณแล้วกัน แต่ถ้าคุณทำอีกอ่ะ คุณได้ติดคุกจริงๆแน่ ที่ผมไม่เอาเรื่องคุณอ่ะเพราะผมสงสารน้องคุณหรอก นี่น้อง ต่อไปน้องอย่าทำนิสัยแบบนี้อีกนะครับมันไม่ดี
ครับขอบคุณครับ ผมสัญญาว่า ทีหลังผมจะไม่ทำแบบนี้อีก
คือ ขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ ฉันสัญญาเลยนะคะว่าฉันจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีก แล้วฉันก็จะตั้งใจทำงานหาเงินเพื่อส่งน้องชายฉันเรียนค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ครับ